ครับเชิญท่านรองนายกครับ นะครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลนะครับประเภท เรือสามสิบฝีพายนะครับประเภทขอนะครับ
เราในวันนี้นะคะขอให้ท่านได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะซื้อฉลากกับเราหนึ่งร้อยบาทของท่านได้
นะครับเรียนเชิญท่าน
สิบล้าน
ประธานกว้างสอนนอกนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลหนองหงส์ครับ
นะคะ
ด้านหน้าครับท่าน
มาร่วมอุดหนุนฉลากกาชาดกับเราในวันนี้นะคะเพียงใบละยี่
รางวัลรองชนะเลิศนะครับอันดับสามนะครับ
สิบบาท
ประเภทขอสามสิบฝีพายนะครับได้แก่
เก้า
ทีมสุวรรณหงส์นะครับ
มาอุดหนุนฉลากกาชาด
เป็นเชิญผู้แทนครับ
กับอำเภอหนองหงส์ของเรานะคะท่านได้ทำบุญแล้วท่านยังได้ลุ้นรางวัลหลายต่อเลยทีเดียวนะคะยี่สิบบาท
ทีมเรือครับ
เลขเข้ามาเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องยี่สิบบาทของท่านมีค่าอย่างแน่นอนนะคะหากท่านก้าวมาทางนี้นะคะยี่สิบบาทท่านจะได้ลุ้นรางวัลนะคะรางวัล อาทิเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะตู้เย็นหลังใหญ่เลยนะคะพัดลมหม้อหุงข้าวนะคะกระติกน้ำร้อนจักรยานนะคะทุกท่านนะคะยี่สิบบาทของท่านก็มีค่านะคะก้าวมาทาง
นะครับเรียนเชิญท่าน
ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพียงยี่
รองประธานสภานะครับสังคมวาปีโสนะครับมอบรางวัลต่อไปครับ
สิบบาทเท่านั้นนะคะรับรองพ่อแม่พี่น้องจะได้รางวัลกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ
ประเภทสามสิบฝีพายนะครับประเภทขอนะครับ
ภายในบ้าน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่
ตู้เย็น
เพชรดำกาฬสินธุ์นาวาครับ
นะคะหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนนะคะท่านได้ลุ้นรางวัลใหญ่แล้วท่านยังได้ทำบุญนะคะ ร่วมพัฒนาอำเภอหนองหงส์ของเรานะคะ ยี่สิบบาทเพียงเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเลขเข้ามาเลยค่ะก้าวมาทางนี้เลยค่ะยี่สิบบาทนะคะ
นะครับ ทีมเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาครับรองชนะเลิศ
รางวัลกลับบ้านอย่าง
อันดับที่สองนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทขอนะครับ
หากท่าน ตักไข่แล้วนะคะท่านเอาไปให้เจ้าหน้าที่นะคะเปิดฉลากของท่านนะคะให้เจ้าหน้าที่เปิดฉลากของท่านนะคะแล้วก็ไปติดต่อนะคะตรงรับรางวัลได้เลยนะคะ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะมาร่วมลุ้นนะคะลุ้นรางวัลนะคะเริ่มต้นเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะยี่สิบบาทเท่านั้น
นะครับเรียนเชิญรองสมบัติสมการนะครับ
รางวัลนะคะ
เป็นผู้มอบนะครับต่อไปนะครับ
รางวัลเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะเครื่องใช้ ไฟฟ้านะคะอาทิเช่นตู้เย็น
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทขอ
จักรยาน
นะครับได้แก่ทีมเรือชอรัตนไซครับ
มีค่าอย่างแน่นอนนะคะยี่สิบบาทของท่านมีค่าอย่างแน่นอนนะคะเรียนเชิญมาทางนี้ได้เลยนะคะก็ มีรางวัลให้ท่าน มากมายนะคะอาทิเช่นพัดลมหม้อหุงข้าวจักรยานนะคะกระติกน้ำร้อนนะคะลุ้นรางวัลเริ่มต้นเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องยี่สิบบาทเพียงเท่านั้นค่ะ
นะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ นะครับแล้วก็รางวัลชนะเลิศนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทขอนะครับได้แก่นะครับทีมเรือแม่ศรีพัฒนาพรนะครับ รับมอบเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ นะครับเรียนเชิญท่านรองสมบัติครับ นะครับในลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านสจลำไยภาษีนะครับด้านหน้าครับท่าน นะครับ ลำดับต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทกนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับได้แก่ทีมเนินขอระยองนาวาเพชรน้ำค้างครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นเชิญท่านสทวัฒนาทองสุขนะครับ มอบรางวัลนะครับ นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทกนะครับได้แก่นะครับ เทพบุตรเมืองแมนครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณเกษรโตสกุลนะครับรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอหนองหงส์นะครับมอบรางวัลครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับประเภทสามสิบฝีพายประเภทกนะครับ
หนองหงส์
ได้แก่นะครับ
ร่วมบริจาค
พญาชิงชัยครับ
ครีมนะคะแสนอร่อยนะคะให้กับกาชาดอำเภอหนองหงส์นะคะให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมอุดหนุนสลากกาชาดวันนี้นะคะได้ทานไอศกรีม
รับมอบเงินรางวัลนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะขอให้ท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะที่ ร่วมบริจาคไอศกรีมในวันนี้นะคะ
รางวัลต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอหนองหงส์นะครับท่านถาวรบุญศรีนะครับเรียนเชิญครับท่านครับ รางวัลชนะเลิศประเภทสามสิบฝีพายประเภทกนะครับทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมเทศบาลตำบลห้วยหินวีทีสปอร์ตครับ มือให้ด้วยครับ รับมอบเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอนะ ครับเรียนเชิญท่านสทสำริดพิมลนะครับมอบรางวัลต่อไปครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่นะครับ เพชรดำกาฬสินธุ์นาวานะครับอันนี้ขอขั้นขั้นนะครับเรียนเชิญครับ นะครับเรียนเชิญท่านสทพิสุทธิ์แลกสินครับมอบรางวัลครับเชิญด้านหน้าครับ ไปนะครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทขอนะครับได้แก่นะครับ ทีมเรือแก้ววาลีหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญผู้แทนแก้ววาลีหนึ่งครับ นะครับลำดับต่อไปเชิญท่านสท ทองภูยอดสิมมานะครับ มอบรางวัลครับเชิญด้านหน้าครับ นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทขอนะครับ ทีมสิบสองราศีครับ ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับเรียนเชิญท่านสทชุมพรวาปิโสครับ นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่นะครับทีมธิดาหนองจิกครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทขอครับธิดาหนองจิกครับ นะครับเรียนเชิญท่านรองสนองสุตชาตินะครับด้านหน้าครับ อีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ และรางวัลรองชนะเลิศเอ้ยรางวัลชนะเลิศนะครับจุดครับประเภทเจ็ดฝีพายนะครับประเภทขอนะครับได้แก่ ทีมลูกพ่อหลวงครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ต่อไป ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านสสบุญงามธรรมราชนะครับ มอบรางวัลนะครับเรียนเชิญด้านหน้าครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทกอนะครับได้แก่ทีมเรือเทพรัตนะครับ นะครับทีมเรือเทพรัตนะนะครับเรียนเชิญนะครับผู้แทนก็ได้ครับ นะครับเรียนเชิญท่านสทแดงบุตรศรีครับมอบรางวัลเชิญด้านหน้าครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทกอนะครับทีมเรือปู่ศรีนครินทร์ครับ เรียนเชิญครับ รับมอบเงินรางวัลนะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ นะครับเรียนเชิญท่านพงศักดิ์พานราชนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลหนองหงส์นะครับมอบรางวัลนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับประเภทเจ็ดฝีพายประเภทกได้แก่นะครับทีมเรือพญาชิงชัยครับ รับมอบเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ นะครับเรียนเชิญท่านนายกอมรศักดิ์ตั้งบริพัตรสกุลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองหงส์นะครับมอบรางวัลต่อไปนะครับ และรางวัล ชนะเลิศนะครับประเภท เรือเจ็ดฝีพายนะครับประเภทก นะครับ ได้แก่นะครับทีมเรือพรพระแก้วครับ เรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ รับมอบเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ในงานประเพณีวันหอมแดงแข่งเรือยาวชาวหนองหงส์นะครับ ครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ